สวัสดีค่ะ จิมมี่หัวหน้าทีมฝ่ายขายของบริษัท Suzuki วิภาวดีนะคะ วันนี้จิมมี่มีส่งมอบรถนี่ค่ะ Suzuki Swift สีเทาคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะรับสติกเกอร์ที่หลังคาสีดำแล้วก็มีลายที่ ฝากระโปรงหน้ารถแล้วก็ท้ายรถด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเบาะสีแดงแบบแจ่มมากลูกค้าดีเลือกสีเองเลย <laughs> นะคะเดี๋ยววันนี้พี่จิมจะพาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่าเจอพี่จิมทางช่องทางไหนคะ ค่ะเจอพี่จิมทางช่องทางไหน
ช่องทาง YouTube ค่ะ พอดีแฟนได้ดูไว้แล้วก็สนใจดีก็เลยได้มาซื้อที่นี่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับพี่จิมมี่คะ
เพราะว่าที่นี่เขามีโปรโมชั่นที่ดี แล้วก็มีของแถมให้เยอะ ราคาก็กันเองก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ <laughs>
แล้วเรื่องไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องไฟแนนซ์ก็ผ่านนะคะ ผ่านได้ดีค่ะแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วไวมาก
ไวไหมคะ
มาติดต่อที่โรงงานวันสองวันก็ผ่านแล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นวันเกิดของลูกชายด้วย แล้วก็เลยอยากออกรถวันนี้ แล้วจิมมี่ก็มีอะไรจะมา อยากจะบอกว่าแฟนเซอร์ไพรส์ดีกว่า ต้องใช้คำว่าคุณแฟนเซอร์ไพรส์นะคะ วันนี้คุณแฟนมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้คุณแฟนมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ ให้กับนี่แฟนสาวคนสวยวันนี้นะคะ มาแล้วค่ะ นี่ คุณแฟนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ด้วยวันนี้ นี่มอบของขวัญให้กับคุณแฟนด้วยค่ะ วันเกิดใครเอ่ย วันเกิด
ยกมือ
เกิดน้องกาย
ใครครับ
น้องกาย
ครับวันเกิดน้องกายค่ะ
วันเกิดใครคะ
กับน้องกาย
วันเกิดน้องกายเปล่า
ใช่ไหมคะวัน
วันนี้ค่ะเป็นวันเกิดน้องกายแล้วก็น้องค่ะเขาอยากมอบรถคันนี้ให้กับแฟนอยากเซอร์ไพรส์แฟนในวันเกิดนะคะ ที่มอบนี่ของขวัญ เป็นน้องกายให้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาซื้อรถกับพี่จิมมี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ